สวัสดีครับวันนี้เกม Minecraft กันอีกแล้ว เออซึ่งอันนี้ไม่มี Wi-Fi อืม นั่นเกิดจุดนี้ไปนะ อ่ะแล้ววันนี้ผมจะสอนสร้างบ้าน กันนะซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะสกินใหม่ นี่นะ ซึ่งบ้านหลังนี้มันจะไม่มีอะไรมาก นะถ้าอยากดูสิฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ไปนะครับ ครับ อ่ะ พูดแค่นี้เดี๋ยวจะงงใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลย ตกลงก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวเรื่องตกแต่งเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังแล้วกันนะ นี่ก็หาที่เรียบๆเลยนะอืม ลงไป หนึ่งสอง สามสี่ เจ็ดแปด เก้าสิบ